สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้นะ Proof without word ให้ดูภาพอย่างเงี้ยนะ ดูภาพแล้วทำความเข้าใจกันเอาเองว่า อินทิเกรต0ถึงพายส่วน2 cos กำลัง 2x dx มีค่าเท่ากับพายส่วน4มีค่าเท่ากับอินทิเกรตจาก0ถึงพายส่วน2 sin กำลัง 2x dx นะ Proof without word ก็ให้ดูภาพอย่างเดียวนะ แล้วก็สรุปสูตรกัน นะ ใครดูแล้วเข้าใจก็ดีมากนะ พื้นฐานความรู้ในคลิปนี้ นักเรียนม.ปลายก็พอนะ ถ้าเป็นวิชาแคลคูลัส1นะไม่ต้องมาดูภาพหรอก ไปใช้เทคนิคอินทิเกรตนะ เปลี่ยนไซน์กำลัง 2x เป็น1ลบ cos 2x ส่วน2ก็อินทิเกรตออกมา ได้พายส่วน4ง่ายกว่ามานั่งมองภาพ proof without word นะเพราะฉะนั้นสมมุติว่าเราใช้ความรู้ระดับม.ปลายนะ มันถ้าใครจะ proof without word ก็ไปนั่งดูภาพคนเดียวนะ แล้วก็ดูมันได้มายังไงนะ อ่ะ ต่อไปก็ proof with คำอธิบายนะ มาดูคำอธิบายกัน เส้นโค้งสีแดงนะ y เท่ากับ sin กำลัง 2x x 0 y 0นะ x พายส่วน2และจุด b ก็คือ y เป็น 1 แปลว่านะสี่เหลี่ยม O A B C พื้นที่1คูณพายส่วน2นะก็แปลว่าพื้นที่สีเขียวเนี่ยเห็นชัดเจนก็คือค่าอินทิเกรตของ sin กำลัง 2x dx จาก0ถึงพายส่วน2แปลว่าพื้นที่สีเขียวน่ะพายส่วน4พื้นที่สีฟ้ามันก็ต้องพายส่วน4ด้วยเพราะว่ารวมกันเป็นพายส่วน2นะ แล้วทำไมเนี่ยตรงนี้ถึงพิมพ์ว่าอินทิเกรตจาก0ถึงพายส่วน2 cos กำลัง 2x dx มีค่าเท่ากับพายส่วน4ด้วย นะมาดูเหตุผลกัน นะเส้นโค้งสีแดง y เท่ากับ sin กำลัง 2x นะภาพเดิมนะ จากเอกลักษณ์ตรีโกณเนี่ย sin กำลัง 2x บวก cos กำลัง 2x เท่ากับ1นะอินทิเกรตทั้งสองด้านจาก0ถึงพายส่วน2อินทิเกรตด้านนี้ก็มีค่าเท่ากับพายส่วน2นะ อินทิเกรตผลบวกเท่ากับผลบวกอินทิเกรตก็แปลว่า อินทิเกรต sin กำลัง 2x dx จาก0ถึงพายส่วน2เห็นชัดเจนเลยพื้นที่สีเขียว นะ บวกกับเนี่ยอินทิเกรตจาก0ถึงพายส่วน2 cos กำลัง2 x dx นะ ก็ต้องเท่ากับพายรวมกันแล้วพายส่วน2ก็แปลว่าไอ้ตัวเนี้ยก็คือค่าพื้นที่สีฟ้านี่ นะพื้นที่สีเขียวเห็นชัดเจนนะอินทิเกรตตัวนี้ ก็แปลว่าตัวนี้คือ อินทิเกรต0ถึงพายส่วน2 cos กำลัง2 x dx นะตอนนี้เราเพิ่งได้เหตุผลว่ามันบวกกันเป็นพายส่วน2แล้วรู้ได้ไงว่ามันเท่ากัน นะ แปลว่านะถ้า proof with word proof without word ก็ได้แค่นี้ก่อนนะยังไม่รู้หรอกว่ามันเท่ากันได้แต่เหตุผลว่าบวกกันแล้วเป็นพายส่วน2อ่ะมาฟังคำอธิบายต่อไปนะ ใครคิดทันแล้วหยุดตรงนี้ก็ได้นะใครต้องการคำอธิบายต่อก็ดูหน้าต่อไป อ่ะมาทบทวนอีกทีหนึ่ง พื้นที่สีเขียว OAB เห็นชัดเจนเนี่ยก็คืออินทิเกรต sin กำลัง 2x dx จาก0ถึงพายส่วน2พื้นที่สีเขียวเห็นชัดเจน นะ พื้นที่สีฟ้าบวกพื้นที่สีเขียวเป็นพายส่วน2เห็นชัดเจนนี่1ด้านนี้พายส่วน2ทำไมพื้นที่สีฟ้ากับพื้นที่สีเขียวเท่ากัน นะเดี๋ยวฟังคำอธิบายเพิ่มนะ ทำไมพื้นที่สีฟ้าเนี่ย จึงเท่ากับอินทิเกรต0ถึงพายส่วน2 cos กำลัง 2x dx เดี๋ยวฟังคำอธิบายเพิ่มกันนะ ถ้า2บรรทัดนี้จริงไอ้ตัวนี้ก็พายส่วน4แล้วนะแต่ตอนนี้ทำไมนะมันเท่ากันและยังเท่ากับพายส่วน4นะ ก็แปลว่านะ proof without word นะต้องคิดเองทั้งหมดเลยนะเพื่อจะตอบคำถาม3อันนี้ นะแต่ตอนนี้เราจะมาฟังคำอธิบายต่อไปนะ คำอธิบายที่ยืนยันว่าอินทิเกรต cos กำลัง 2 x dx 0ถึงพายส่วน2กับอินทิเกรต sin กำลัง 2 x dx จาก0พายส่วน2มีค่าเท่ากัน นะ เพราะฉะนั้นถ้าใครบอกว่านะพื้นที่สีฟ้ากับพื้นที่สีเขียวมันสมมาตรกัน นะแต่เนื่องจากเราคุ้นเคยแต่สมมาตรแกน x สมมาตรแกน y สมมาตรจุดกำเนิด เนี่ยอันนี้เขาบอกสมมาตรกันนะสมมาตรยังไง ถ้ามันสมมาตรกัน นะเราก็ต้องพิสูจน์ให้ว่ามันสมมาตรกัน มาดูนะว่ามันสมมาตรกันหรือมันเท่ากันด้วยเหตุผลอะไร นะ ต่อไปมาดูข้อพิสูจน์กันนะพื้นที่สีเขียวเห็นชัดเจนนะอินทิเกรตจาก0ถึงพายส่วน2 sin กำลัง 2x dx เนี่ย ให้ x อยู่ในช่วง0ถึงพายส่วน2เนี่ย จากจุด O มา A แล้วนะ x เปลี่ยนค่าจาก0ถึงพายส่วน2ที่ตำแหน่ง x ตรงนี้นะความสูงคือ PQ เพราะฉะนั้น PQ ก็คือ sin กำลัง 2x นะได้ความยาว PQ ละนะ ตำแหน่งนี้จาก x มาถึงพายส่วน2ความยาวเส้นนี้นะความยาว PA ก็คือพายส่วน2ลบ x เพราะฉะนั้นถ้าเราดูตำแหน่งนี้ที่สมมาตรกันเนี่ยจาก O มา T ความยาวเส้นนี้คือพายส่วน2ลบ x เนี่ย จะเรียกว่าจุด T กับจุด P สมมาตรกันเทียบกับเส้นตรงพายส่วน4ก็ได้นะ ตำแหน่งที่สมมาตรกันเนี่ยณจุดนี้เนี่ยนะ TR ความยาว 1 TS นะจุด S อยู่บนเส้นสีแดงก็แปลว่าเนี่ยความสูง TS ก็คือ sin กำลัง2พายส่วน2ลบ x นะ เพราะฉะนั้น RS ก็คือ 1 ลบทิ้งด้วย sin กำลัง2พายส่วน2ลบ x นะตรงนี้นะ RS เท่ากับ 1 ลบ sin กำลัง2พายส่วน2ลบ x sin พายส่วน2ลบ x มันคือ cos x ตัวนี้ก็กลายเป็น 1 ลบ cos กำลัง2 x เอกลักษณ์ตรีโกณอีกครั้งหนึ่ง sin กำลัง2 x ก็แปลว่า R S นะสูงเท่ากับหรือยาวเท่ากับ PQ อันนี้เรียกว่าสมมาตรกันนะแต่เป็นการมองคนละด้านนะ ถ้ามองพื้นที่สีฟ้าฐานอยู่นี่นะความสูงนะจะตัวนี้ กับตัวนี้เท่ากันขอบนะแต่พอเลื่อนมาถึงตำแหน่งนี้ความสูงเส้นนี้กับความสูงเส้นนี้เท่ากัน นะพอสีฟ้ามาถึงตำแหน่งนี้แตะจุดศูนย์สีเขียวมาแตะจุดนี้ก็ สมมาตรกันในลักษณะนี้ทำให้พื้นที่สีฟ้า กับพื้นที่สีเขียวมีค่าเท่ากันนะ ต่อไปนะพื้นที่สีฟ้าก็คืออินทิเกรต0ถึงพายส่วน2นะขอเรียกแบบย่อๆนะ rs เป็นฟังก์ชันของ x นะ ก็คือเส้นนี้ ความสูงนะ rs นะ dx อินทิเกรตก็ได้พื้นที่สีฟ้านะแต่ rs มันคือ sin กำลัง 2x นี่ก็แปลว่า นะ พื้นที่สีฟ้าก็อินทิเกรต นะ sin กำลัง 2x dx จาก0ถึงพายส่วน2เหมือนกันนะ ต่อไปมาดูว่าทำไมตัวนี้มันไปตรงกับอินทิเกรต cos กำลัง 2x dx นะ ดูในกรอบสีเขียวนี่นะ พื้นที่สีฟ้าเท่ากับอินทิเกรต0ถึงพายส่วน2 1ลบ sin กำลัง2 u du นะขอใช้ตัวแปร u ก่อนนะ จาก0ถึงพายส่วน2นะ ที่ตำแหน่ง u ใดๆเนี่ยนะณตำแหน่งนี้นะ ความยาว rs เนี่ยมันคือ1ลบ sin กำลัง2 u เพราะว่า st มีความสูงที่มันเท่ากับ sin กำลัง2 u เพราะฉะนั้นความสูง rs ก็1ลบ sin กำลัง2 u เนี่ย ความสูงนะ dx เทียบเท่ากับความกว้างเนี่ยนะอินทิเกรตจาก0ถึงพายส่วน2 1ลบไซน์กำลัง2ก็เป็น cos กำลัง2นะ เพราะฉะนั้นพื้นที่สีฟ้าก็ตรงกับอินทิเกรต0ถึงพายส่วน2 cos กำลัง2 u du นะเท่ากับตัวนี้ก็เป็นการเปลี่ยน u เป็น x เฉยๆนะจะได้ตรงกับที่เราอยากได้ว่าพื้นที่สีฟ้า มีค่าเท่ากับอินทิเกรต cos กำลัง2 x dx 0ถึงพายส่วน2นะ มันคำอธิบายทั้งหมดนี้เนี่ยก็ได้ว่า พื้นที่สีฟ้าบวกพื้นที่สีเขียว มีค่าเป็นพายส่วน2และมันเท่ากัน นะพื้นที่สีเขียวคืออินทิเกรตไซน์กำลัง2พื้นที่สีฟ้าคืออินทิเกรต cos กำลัง2 x บนช่วง0ถึงพายส่วน2นะมัน ใครที่ดูภาพเดียวแล้วเข้าใจ proof without word ก็ดีมาก นะ ใครดูภาพอย่างเดียวไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปฟังคำบรรยายอีกรอบหนึ่งนะ สนใจของเล่นคณิตศาสตร์แบบนี้ก็ติดตามคลิปต่อไปนะ proof without word นะกับ proof with คำอธิบาย ก็เลือกเอานะ ก็ติดตามคลิปต่อๆไปนะ เนื้อหาในคลิปนี้ก็เอาแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ